มานะครับเมื่อกี้เราวอร์มกันไปกับเพื่อนนะโหดูผมยิงแตกกับเพื่อน ชี้อย่างโหดอ่ะเพื่อนผมแม่งคนนี้คนของจริง เขาเรียกว่ารุ่นใหญ่นะครับขอเก็บเซตก่อน ไอ้กะจะแบบวอร์มนะไอ้ยิงได้เยอะเฉย เพื่อนผมรออยู่ข้างบนนะครับ ไปกันต่อ SR ตอนนี้ก็เซตละประมาณ30 บาท40 บาทนะครับ ราคาย่อมเยาท่านผู้ชม เอ้ยมาเพื่อนเอาไม่เลย แต่ งาน 3S อะอะไรเงี้ย นี่เพื่อนนะ ไปดีกว่า มาดิวัดปะ อุ้ย แต่ผมไม่ได้เปิดเสียงคนในเกมนะครับมันวุ่นวายเยอะนะ โอ้โห โหเยอะมาก เยอะมากเพื่อนผมเกือบตายกูด้วย เป็นไม้สัตว์ อ้าวชิ้นนี้ไม่รู้ชะตากรรม โอ้โหทุกเม็ด สวยเพื่อนเลิฟ เฮ้ยไม่ตาย มาดิ มึงโผล่มา มึงโผล่มาสัตว์เอ้า ไม่ตาย โอ้แต่งานนี้มีเหงานิดหน่อยนะเนี่ย อุ้ย สวยเพื่อน โอ้เก็บได้ครบ ทุกเม็ดเลย ปึ๊บแตกสวยเก็บเลย ถึงเอ้ยผมยิงแตกนี่ว่า โอ้3 เม็ดแตกรัวๆเฮ้ยเมา งานข้างเพื่อน ไปเว้ย อยู่ข้างหลังมึงเปล่าอ้าวไม่มีนี่หว่า ครับมาดิ มาดิ มีฟันก็ได้เว้ย <laughs> ถอยดีกว่าไม่เอามีดนะ ว่างานนี้ มีทอนให้แม่งอะ มาดิวะ แต่ผมอยากเปิดเสียงเกมอะเปิดเสียงพวกเขาอะ นั่นสวนเพื่อน มาดิ โอ้ยังเยอะอะ มาเอ้า เพื่อนแตก อะไรได้หัวนะครับ เดี๋ยวไปเปิดเสียงเกมด้วยนะครับ ไป ผมเปิดละเรียบร้อย เหมือนเซิร์ฟจะ lag ขึ้นนิดนึงนะเหมือนเขาไปทำอะไรสักอย่างในเลยแอดมินอะเปลี่ยนกันโปรมั้ง เซิร์ฟมันดูกระตุกนิดหน่อยนะครับ
เอหลังเอหลัง
เอนาแตก
หาที่เล่น3 เมตร
เกียร์ตี้เราไม่มี3 เมตรได้หรอวะ
หาที่เล่น3 เมตร
เลขอะไรเลขอะไรเลข
มีงบภาพมีงบภาพหาเอส
มาดิ
เลขอะไร
มีอยู่เลขอันเนี้ย20
มันจะหิวของจริงเหรอ
ทำมาเพื่อนโดน
ขึ้นก่อนมึงอีก
มาโดนเลยกลางสวย
เย้
ไปดีกว่านะครับ
ก็มีปืนไม่หากูแรกว่าเพื่อนเอง
เพื่อนน่าจะโดนอยู่
มึงกดเลยมึงจะกลัว
หลังนี้หลังนี้หลัง
แตกไปดิ ทุกเมส
ได้ขึ้นได้ขึ้น
ยิงดีบ้านเก็บของยิงดี
3 เมตร ก็มีราคา แตกไปดิ
ไอ้เหี้ยกูโดนตัวตึกหนึ่งแม่งยิง
แตกไม่ใช่ซากิโง่
แตกไปดิ
มาหนึ่งกูไม่เชื่ออ้วนควาย
โอ้
แตกไม่ใช่ควายโดนหน่อยยิง
3 เมตร
มีของหาแลกหัว
โดนหน่วยซุ่มยิง
มาดิทำไม SR ไม่มีเลยวะ มาดิ
อ๋อมีตัว3 เมตรปะ
มีตัว3 เมตรหาแลกตัว3 เมตรหาแลกมี
แลกหัวใช่ปะ
มาดิแตกไปดิ
ไม่มี
ตัว SR แลกหัว SR
แลกตัว
นี่เหรอได้ของ
มาดิทุกเม็ดอะ
หัวแลกหัวแลก
มาดิ
3 เมตรอะ
โอ้ทุกเม็ดอะขออนุญาตเก็บเลย3 เม็ดเนี่ย
ไหน
แข็งใจไว้เพื่อน
เฮ้ยเราย้ายตึกดีกว่าเพราะว่า
ไหนไหนมีหัวแลกตัว
กระโดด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 
โอ้ทุกเม็ดเลย
เฮ้ยเราตามมันบ้างแล้วมันต้องตามเราบ้าง
มันอยู่มันมีสองตัวมีสองตัว
ไอ้เหี้ยตีแม่งไม่ได้
โอ้ยังมันอะตรงเนี้ย
ไหว
เฮ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะไอ้ตัวฟ้า
ไอ้เฟียมึงคัดคนหน่อยดิไอ้เฟีย
เนี่ยกูคัดดีๆนั่นแหละมีแต่โง่ๆเนี่ย
มาดิ มาดิ
ตลก
นี่2 เอสไม่ต้องเก็บหรอกมั้ง
มึงมานี่ดิ
ไอ้เหี้ยคัดเอสบวกมาเล่นทำตีไหน
มาดิทุกเม็ดนะ
เขามีของช่วยเขาก็ช่วยเราจนแตกไงเราจะทิ้งเขาได้ไง
นี่โอ้โหพูดดีจัด
ใช่
เออพูดถูก
พูดโคตรดีอ่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เขาก็ช่วยเราไง
ไอ้เขาแจก3 2หมดเร็วแท้
ดาดฟ้าตัวนึงดาดฟ้าตัวนึง
โอ้โหระเบิด มาดิ เม็ด
เพื่อนไอ้ที่ยัง
เฮ้ยมึงมาดัดฟ้าดิเสีย
เออ
ไปดัดฟ้ามาตามกูมา
โอ้ไม่ตาย
แทงนี่แทงนี่
เออกู
กูยังมันอ่ะ
แทงเลยแทงเลย
หนีละไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งไอ้ตัวมีมีดเลย
มาดิ ยิงเพื่อน
มันไปริ้วเลย
มาดิ
นี่มานี่
ปึ๊บ
อะไร
เอาก็ซ้อมไงซ้อมไง
มาดิ
รวมดัดฟ้าดีกว่า
มาดิ
มันไม่ดันเราเลยมันจะให้เราดันกันอย่างเดียว
ร้อนมันดัน
เดี๋ยวมันก็ดันมา
มีมีดหาได้กระเป๋า
3 เม็ดกูแตก2เซตได้
เฮ้ยยิงฟรีดิยิงฟรีดิยิงฟรีดินะ
มีมีดหาได้
แทงไปดิ
หนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่ง
สวยสวย
ยิงฟรีดิ
อย่ายิงพวกกูพอ
มีด
แทงไปดิ
หาได้กระเป๋า
ตาย
มามาดิ
ได้จะตายได้จะตาย
ใช่ไหม
มาดิมาดิผม
ออกส่วนนะ
กูจะแตก
หมุนน้อยป่ะนี่ไง
มาดิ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 
นี่ใครเนี่ยแตกไปดิเอ้ย3 เม็ด
เอาดิเอาดิ
โอ้3 เม็ดระเบิด
กูโดน3 เอ็ดกับ2 เอ็ดได้
อย่าหิวของดิไอ้หนุ่มมาดิ
เรือดุด
โอ้ยังมัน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 
กูโดน3 เอ็ด2
ออกเลยมันโดนหลายตี้เอาดิ
แตกไปดิ
เอาดิเอาดิมึงโดนกระดูดของ
สวย
กูเลยจะตายเลยเหี้ย
เพื่อนโดนตัวหลัง
กูจะแตก
มึงลงมามึงลงมาไอ้เหี้ย
ลงมา
ไม่ลงวัดต่อเลย
เหนื่อยจัด
มารวมใหม่
รวมใหม่รวมใหม่ดัดฟ้ารวมดัดฟ้ารวมดัดฟ้า
เมื่อกี้มันมั่วเมื่อกี้มันมั่ว
เออรวมดัดฟ้า
เกือบตาย
ขึ้นรวมใหม่
เออตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่
ไปดิเฮ้ยไอ้นี่เนียนวิ่งตามหลัง
ถอยมาเพื่อน
เรียกอะไรนาย
รวมดัดฟ้ารวมดัดฟ้า
เขาเรียกอะไรเขาจะเรียกกับเรา
เดี๋ยวมา
ไม้พลิก
ยี่บกยี่บก
ฮะ
ยี่บกอ่ะยี่บก
ไหนวะยี่
เฮ้ยเขาบวกกันอยู่ห้องนู้นอ่ะ
มากูได้คนเพิ่มละไป
มาดิมาดิทุกเม็ด
ขึ้นดาดฟ้าเลย
เฮ้ยอย่าไปสนพวกที่วิ่งตาม
มาดินี่ปืนอะไรหัวอะไร
จะคิดว่ายิงข้างหลังไม่เจ็บนะเว้ย
โอเค
เห็นใช่ไหม
ไปดิไปไป
ไปเพื่อน
เปิดตกมือ
มาดิมือเอาดิเอาดิ
สวยนี่ไงมืดเลย
เอาไม่หลับไปแบบแจ๊คที่ใช่
มือนี่อย่างมันอ่ะ
เพื่อนเพื่อนผมยิงได้เพื่อน
กูไม่ได้เก็บ
ทุกเม็ดสัตว์
เพื่อนผมยิงได้เพื่อน
ยิงได้มึงลงมาลงมา
มีปืนหาแลกหัวมีปืนหาแลกหัว
กูจะตายแล้วเพื่อนขึ้นมา
ดิ
มีปืนหาแลกหัว
มีตัว SR หาแลกหัว SR
ในห้องมันยิงกู
ได้ไหมเป็นตัว S3 ไหม
มาดิสัตว์อย่างมันอ่ะ
หาแลกหัว SR
มันได้
โคตรมันเล่นกับเพื่อนอ่ะเฮียแต่เสียดายไม่มีพวก SR เลยนะครับ
ขออีกก็ได้ไอ้เหี้ย
นี่ที่นั่นงานฟันอย่างเดียวเลยไหม
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะจัด
โดนสองตัว
อาก็จะกดเปลืองเดียว
เดี๋ยวเพื่อน
รวมใหม่
มาลงมาลงมาใหม่ลงมาใหม่
รวมใหม่รวมใหม่มา
โอ้ยไม่ตาย
ตามมา
แม่งเยอะจัด
ตามมาให้ตามกูมาเร็วเร็วตามกูมา
ไปเพื่อนไปไปไป
ตามมันหน่อยตามมันหน่อยตามมันหน่อย
ไหนมันทำอะไรกันวะ
แล้วเอ้ยอยู่นี่เฮ้ยตัด
นี่
ตากี่ตัวไก่
เพื่อนเพื่อน
ไปตามกูมาตามกูมา ตามมา
มาดิ
พวกกูแตกให้พวกแม่ง3-4 เซตแล้วไอ้เหี้ย
แตก3 เซตได้จัด
นี่
แกงหมา
มันล่อมันล่อมันล่อวิ่งระวังหน่อย อย่าเข้า
ไปดิสวย เพื่อนผมมาของจริง
กูได้
ใครมีหัวขอแลกเอาปืนแลกได้ปะ ใครได้หัวขอปืนแลกได้ปะกูจะเอา3S
เฮ้ย
มาเล่นด้วย
มาแตกทุกเม็ดอ่ะ
มึง V6
มึงมีตัว
ไม่รู้อะ
ไม่มีตัวแล้วมียูหอ
พวกมึงไม่กดดูดเองเปล่า
จะได้เล่นด้วยเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลมาดิฮัลโหลมาดิ
ไหนมาดีอะไรวะโหแต่ของผมเต็มอ่ะเต็มคลังอ่ะ
หมายเดิมพ่อผมวะ
สาดเร็วๆหมายเดิม
หมายนี้ไม่มีคนจองนะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้มันจัดมันจัด ทำไมคนดูน้อยวะไอ้เซิร์ฟเนี้ยผมว่าแม่งมันมากเลยนะเว้ย
ลงเราลงมาก่อนนะ
เหี้ยเต็มเลย
ลุยดิ ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งเนี่ย
ไปดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันก็เยอะว่ะดิ
พี่ขึ้นดิพี่ขึ้นพี่
มาดิ
ไปชนกันไป
ไปเล่นตึกเล็กดีกว่า
โอ้งานโดดอีกครับพวกมัน โอ้ยไอ้ชิ้นนี่กวนตีนนะเนี่ยโดดไปโดดมาเนี่ย
นายไปเปลี่ยนตัวละครไปเปลี่ยนตัวละครดิ ไปเปลี่ยนตัวละคร ไปเปลี่ยนตัวละคร
แตกไปดีทุกเม็ด โอ้โหทัศนะโคตรคม
เอามาดิ
เพราะว่าเล่นเซตโกงเขา
โหลดที่เราขอ
โดนไล่อยู่อย่าพึ่งดิเอ้า
ไอเซียรวมใหม่
มึงก็อ่านดิใครเก็บอ่ะ
มารวมใหม่รวมใหม่รวมใหม่
รวมใหม่แล้วมันรวมใหม่แล้ว
ของมาของมา
ตึกเล็กดีกว่าตึกเล็กดีกว่า
ของมา เอา
มาดิ
ไอเคไอเคไอเคไอ
มาดิมาดิ
เพื่อนเพื่อนอย่าดูของกันเพื่อนกูขอกระเป๋าได้ปะ
โอ้กูไม่มีอะไร
เอาเพื่อนแตกเหรอ
คนยิงได้ก็ไม่ได้หายอะไร
เราไปหาเพื่อนเดี๋ยวเอ้าหายไปแล้ว
เอาไปเถอะไปเถอะเพื่อนเอาไปเถอะกูไม่ได้ว่าอะไรไปเถอะ
เพื่อนมาก็ได้งั้นนะมากระเป๋า
ไม่เอาเล่นเลยเล่นเลย
เรียงงอนกันแล้วตอนนี้
ไอ้คนไหนได้ของเพื่อนอ่ะมึงอ่านชื่อดิ
เออช่างมันช่างมันขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่นช่างมัน
แต่3 เมตร
รวมกันดิเพื่อนไปไหนกันนี่
หารับ SR ครับ
SR สวย แล้วผมจะแตกไปเนี่ย
หาตีหาตีหาตี
เดี๋ยวเพื่อน
หาตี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 
หน้ากู
มาดิ
ตีมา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 ตี
โอ้ไม่มีทางแตกอ่ะผมบอกเลยถ้าเล่นดีๆนะ
เรียกอะไรเรียกอะไร
35 35
ไอ้โป๊โป๊ตัวชื่อโป๊
รับ
ครับ
ดูไล่
โชว์ดิ
ไม่เซิร์ฟมันแหลกขึ้นนะเนี่ย
ไอ้หลังเข้าหลังเข้าหรอ
แอดแจกกล่องหรือยังวะ
โดนชั้นหนึ่ง
เวลากูลากทุกเม็ดเนี่ยกับโป
แล้วเจ๊
มันได้ของตามมันดิ
มึนหัวเนี่ยทุกคน
ชั้นหนึ่ง
โอ้ยหัวเพื่อนหมดเลย
กูมีกล่อง SS อยู่300กล่อง
หัวเพื่อนทุกนัด
หาแรก VIP 7 VIP 6
มาดิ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 
แตก
ไม่ได้ฝั่งโน้น
ทีวี6ทีวี6
เอากี่กล่องเพื่อน
ให้กี่กล่อง
โอ้ดูโอ้นี่มัน
10ได้ไหม
กูก็โดนอยู่มาดิมาดิ
ได้
ไม่ไปไหนหรอวะ
แต่วะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไปบอกเพื่อนที่รวมหมายเดิมแตก
มึงยิงไอ้พวกที่มันเล่นมีดดิ
กูแถมเพื่อนกูแถม
ตรงนี้ได้2กล่องเองเหรอ
เฮ้ยอะไรขึ้น
5กล่องแล้ว
โดฟ้าโดฟ้าโดฟ้า
ได้เลย
กล่องนึงเออ
มาดิแล้วพวกกูอะก๊อต
ไอ้ปืนกูดีดหรือมือกูสั่นเนี่ย
โอ้โหโคตรเยอะ
เฮ้ยกูขอกระเป๋าหน่อยเพื่อน
แตกไปดิไอ้สัตว์
ขอกระเป๋าอะไรก็ได้เพื่อนขอกระเป๋าหนึ่ง
เพื่อนผมตกอะต้องตามเพื่อน อูอย่างมันน่ะถ้าใครดูแล้วปวดหัวก็ขอโทษด้วยนะครับ
เพื่อนขอกระเป๋าหน่อยเพื่อน
อีกกี่นาที
ขอกระเป๋าหน่อย
เป๋าอะไรมึงมีอยู่แล้ว
กระเป๋าอะไรก็ได้
ไม่ใช่
ก็มึงใส่อยู่นั่นไง
นี่ไม่โดดสูงหรือไม่จุกเนี่ย
กระเป๋านี้ก็ได้อยู่
เออ
โดนเตียดิ
โอเคโอเค
เสียอยู่ไหนวะเสียอ่ะ
มาดิพึ่งไปนะแตกไปดิ
ไว้ชั้นห้าไว้
พึ่งไปนะ โอ้พวกมึงก็เยอะเกิน
ไอ้เหี้ยกล่องมันเปิดได้แต่ S บวกเหรอวะ
เฮ้ยได้ดามาใช่ไหมวะไม่ใช่นี่หว่า ผมมึนงงไปหมด ผมมึนงงไปหมด
หลับตีกันเหรอ
ไปไปดิ ไปไปดิ
เยอะว่ะ
ไปไปดิ
Không có lập tay bắn mày chết mẹ mày.
อุ้ยเวียดนาม
โดน กูสวย
ลาว
ผมไม่ได้ปั๊มยาตีนะเนี่ย ขนาดผมไม่ปั๊มยาตีนะเนี่ยยังไม่ค่อยจะตายเลย เฮ้ย3 เมตร ไม่ใช่เอเดรา ว่างานเนี้ยมีมีดไหม ไอสัตว์ งานมีดก็งานมีดวะมา ได้นัวได้นัวถ้างานมีดอ่ะมาดิไล่ทุกเม็ดนะไม่พักนะไม่พักนะ โอ้
เดินเข้าไปชนกระสุนเฉยเลย
มาโคกูไม่ทันลั่นเลย
เฮ้ยอย่าเดินวนดิ ไปดิ ไปดิ
ฉันรักเธอ
ไอ้นี่ติดตลกแต่กูยิงหัว
ฮัลโหลครับพอดีว่าเพิ่งสมัครมาใหม่
อ้าวมันตึบ
ถามแม่งดู
เล่นตัวเช่า
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เฮ้ยมึงใจเย็นกันดิลูกแคนกู
ตัวไหน
ไม่ดิผมว่าผมไม่ตายถ้าเพื่อนมาแต่เพื่อนไม่มาดิอย่างนี้ก็ไม่งานตาย
ตัวไหนเขาก็ไม่เอาหรอก
ทำไมคุณตัวนี้มีแต่คนใจร้ายเนี่ย
มาดิวัดนะอ๋อเกือบตาย มาดิทุกเม็ด
เก่ากับปืนฟรีไหนแรงกว่ากันนะพี่
ไอ้สามนี้มันขายได้ไหมวะ
มาดิ
เซละ50พี่เซละ50
โอ้50
เอาดิกูมีโคตรเยอะเลย
เฮ้ยใครมันยิงตอดวะ
มึงเอาก็ละเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนแตกเพื่อนแตกอยู่ชั้น5เก็บของคืนเพื่อนก่อนเก็บของคืนเพื่อนก่อน
เฮ้ยไอ้นายอย่าบัง
หน้าต่างเลยไม่มีใคร
แตก
กูแถม2S ด้วย
แทงไปเพื่อน
มายิงดิมึงหนีหาแม่
เฮ้ยใครมันยิงจังเลยวะ
หวยหนีอยู่นั่นน่ะ
รวมดิ
ทำไมกล่องสุ่ม
ได้เพื่อนไป
200 กว่าอันเลยวะ
อย่างมันอย่างมัน
3S อ่ะ
มันได้
5 บาท5 บาทเลย
เซตละ
สุ่มไปก็ได้แต่เอสบวกมันก็สุ่ม
ยังปวดหัววะ
ขาย3 S 275
3S ด้วยพี่
มีกี่กล่องมีกี่กล่อง
22เนี่ย
แตกไปดิทุกเม็ด
นั่นแหละเปิดเลย
ครับพี่พอดีผมเพิ่งมาเล่นใหม่
มา3 เม็ดมีเก็บ
แล้วผมขอเปิดก่อน
ปืน3 เม็ดมีเก็บ โอ้เก็บไม่ทันโอ้โห
เพื่อนปันผม5กล่องได้ไหมเพื่อน
เฮ้ยรวมอยู่ที่รวม
ครับนะพี่
ทำงานหน่อยทำงานหน่อย
ได้3
ที่กูไปไหนกันหมดอ่ะมาดิ
เออรวม
พี่แต่มัน
โอ้มันจัดมันจัด เฮ้ยเซิร์ฟอะไรวะเนี่ย
อย่าได้วันมั้ง
ขอ5กล่องได้ไหมเพื่อน
ครับนะครับพี่เดี๋ยวผมเปิดให้มันได้สักเซตนึงก่อนพี่
มาดิขอวัดเลยนะ
พี่
ผมรวมแล้ว
ขอยืมเล่นหน่อยได้ปะ
ผมขาด
เอ้าหิวของเหรอ
ตัวนะพี่ผมขาดเศษตัว
หิวของเหรอ
เศษตัวเรามาแลกกันดิ
ได้ครบเซตแล้วพี่
หิวของเหรอ
ตัว 3S เป็นยังไงครับนะ
หิวของเหรอ
3S มันจะเป็น
เราเพื่อนเก็บของไว้คนไหนบ้าง
หิวของเหรอหิวของเหรอ
ชั้นสองสองระเบิดเต็ม
ของเอสโหดไหมครับพี่
ของเอสได้อยู่
โอ้ยพลาด
มึงจะให้
พี่สอนเล่นหน่อย
มาดิ
เฮีย อะไรวะ
ที่กูแตก
เพื่อนโคตรมัน
เพื่อนหาแรก VIP 6อยู่เพื่อน
มีอะไรหาแรกมี V6
แบบไม่จูเลยนะผมตอนเนี้ย
อยู่ที่มาใหม่มันถึงดูแล้ว
อันไหนอะครับพี่
มีเหลือกล่องกี่กล่อง
มาเว้ย
กล่องหมดแล้วครับ
กล่องแดงๆอ่ะเอาไปถามแลกกับ
พี่ผมมีปืน3S หาแรก หาแรกตัวหนึ่ง
มาดิ มาดิ
ใครมีตัว 3S ให้แลก
โอ้แม็กหมด โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ NAMTHIPz นะครับก็ใครที่ชอบเซิร์ฟแนวลากหัวนะก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย